ถ้าใครได้เล่นเพลงนี้ก็จะได้ศึกษาเรื่อง อัตราส่วนโน้ต เทคนิคการใช้โน้ต เทคนิคการเขย่าสาย การปรับเสียงผมว่าเขาทำได้ดีมากฮะ คนนี้คือไมเคิลเชงเกอร์ ตอนนั้นเขาอยู่วง UFO ฮะ เพลงนี้ก็คือเพลง Rock Bottom ฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นท่อน riff ให้ดูนะครับ สังเกตว่าโน้ตที่ใช้เนี่ยจะเป็นเพนทาโทนิก แต่จะมีพวก flat five อะไรมาปนนิดๆหน่อยๆ ก็คือเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นสำเนียงของเจ้าของเพลงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นช้าๆดู โน้ตแรกที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นโน้ตสายเปล่า แล้วก็ตามด้วยโน้ต A แล้วก็มาสายเปล่าสายบนนะฮะ แล้วมาโน้ต G แล้วสายบนอีก ทีนี้จะมาเจอโน้ต ครึ่งเสียงอันนี้ แต่ถ้าในทางทฤษฎีเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็น harmonic minor แต่จริงๆก็คือตัว 7 ธรรมดา ของสเกล E แต่บังเอิญมันเป็น E minor ถ้านับเป็นสเกลหรือเป็นโหมดก็เป็น harmonic minor ไป แต่ไม่ต้องไปคิดมาก มันเป็นตัวสไลด์ทำให้เกิดสำเนียง ลองเล่นดูฮะท่อนแรก สำเนียงนี้ ให้ชัดก็คือ นี่สำเนียง แล้วก็ ไอตัวเนี้ยเรียกตัว flat five ในคีย์ E minor เนี่ยตัว E ตัว E เนี่ย คือตัวที่1ของสเกล แล้วมันเป็น minor เราก็เลยนับมา 1 2 3 4 5 พอมาเจอตัวโน้ตนี้ก็ถือเป็น flat five ไปแล้วกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะนั้นเวลาเล่นรวมคือ